เริ่มเช้าวันใหม่ยังไงให้สดใส วันนี้ผมมีวิธีคิดมาแชร์บอกเพื่อนๆ
กิ่งมนุษย์ Good Morning นะครับ สวัสดีคลิปสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ที่เดิมครับ ราชมังคลาในยามเช้า สูดอากาศสดชื่นจริง ๆ นะครับ <laughs> เมื่อวานติดใจครับวันนี้เลยมาซ้ำต่อที่นี่ครับ ก็เดินเดินนิ่งๆครับวันนี้อยู่ที่ สี่ กิโล แน่นอนรายการ สำหรับคลิปที่แล้วใครได้ดูครับผมเดาะบอลได้กี่ครั้งเออพิมพ์มาบอกหน่อยพิมพ์มาบอกหน่อยวันนี้ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ ดีๆมาให้เช้าวันใหม่ของคุณนะครับมีความสุข ในวันนั้นๆนะครับสำหรับในการใช้ชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวันนะครับ ก็เริ่มต้นจากการให้คะแนนครับดีกว่าดีกว่าการหักคะแนนทำไมถึงว่าให้คะแนนดีกว่าการหักคะแนน ก็เหมือนคุณเข้าไปดูหนังในโรงหนังนะครับ เริ่มต้นเรื่องมาคุณก็หักคะแนนแล้วว่าเอ้ยคนนั้นไม่สวยชุดนี้ไม่ดีชุดนั้นไม่หล่ออ่าแต่ถ้าคุณเริ่มต้นเปลี่ยนกันนะครับถ้านั่งดูว่าเอ้ยตรงไหนมันดีบ้างอ่ะอันนี้ให้คะแนนอันนี้ให้คะแนนอ่ะหลังจากจบหนังนะครับสองคนนี้จะต่างกันตรงที่ว่านะครับสำหรับคนนั้นน่ะมีแต่เรื่องหักคะแนนติดหัวกลับบ้านไปนะครับ แต่สำหรับอีกคนนะครับก็จะมีเรื่องของการให้คะแนนกลับบ้านไป ก็มีคะแนนติดมือกลับบ้านนะแค่นี้ชีวิตก็มีความสุข แน่นอนครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า คนเรามีดีในตัวทุกคนอย่าดูถูกตัวเองไปแล้ว
สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมขบวนการนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ กับพัฒนาตนเอง The Series ของผมนะครับ เบื่อแล้วครับทำแบบเดิมๆก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆนะครับ ลองเปลี่ยนตนเองพัฒนาตนเองทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อจะได้อะไรใหม่ๆกับเขาบ้าง